ผู้ใดซื้อ นักเตะยอดเยี่ยมเรายังมองอยู่นะครับว่าเป็นใครครับตอนนี้
รู้ว่าแฟนยังรัก ไม่กลัวหรอก
ยังไม่อยู่เราไม่มีรางวัลให้นะครับ
คนรักไม่อยู่ ต้นทุนคนยากมีแต่คำรักหนึ่งคำคำชู
<laughs> อยากยอ
ข้างเหงาขาดเจ้าเดินคู่ แรงใจนักสู้ของฉัน ยังใช่คนนี้หรือเปล่า ที่เจ้าพร้อมก้าวเคียงใจ ที่เราฝัน อีกนานก่อนถึงจุดหมาย
เอาครับตอนนี้ก็พักครึ่งเวลาอยู่นะครับส่วนน้องๆก็น้ำเราก็เล่นได้นะครับ ตอนนี้โอ้ แห่ผักกับไปแห่เนาะ เสียดายดีปีนี้ ก็ขอบคุณน้องๆทุกทีมครับ โอ้ย โอ้น้ำเราเล่นได้นะครับ วันนี้ก็สนุกกันที่นี่ครับสำหรับ ใครยังไม่กลับบ้านก็น้องๆก็อย่ากินเยอะนะครับถ้าใครรู้ว่าเมาก็ให้เพื่อนที่ยังไม่เมานะครับขับรถนะครับให้นะครับ น้องๆก็ อย่ากินเยอะครับการดื่มสุราเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับแต่ไม่ได้ห้ามครับ กินให้รู้จักพอประมาณครับ
บ่เสียใจเลย ที่เคยอกหัก เมื่อได้มารู้จัก คนเป็นตาคือเจ้า อ้ายเคยเสียใจ จนต้องอาศัยน้ำเมา อกหักจากคนรักเก่า หลายคราวก่อนหาเจ้าเจอ บ่สวยเลิศเลอแต่มีน้ำใจ ให้เกียรติมาเอาใจใส่ ผู้ชายโลโซน่าเซอ คนจนมอสอ เจ้ายังค้นหาความหล่อเจอ และเจ็บจากคราวรักเกิดเธอเอารักแท้เป็นยา รักที่ผ่านมา เคยคิดว่าฟ้าดินใจดำแท้จริงคือฟ้าแนะนำให้อ้ายช้ำเพราะคนใช่กว่า มารู้สึกเริ่มเข้าใจฟ้าเมื่อถูกสายตาเจ้าคอย take care รักที่ผ่านมา และที่ถูกฟ้าเล็ง
เอาครับครึ่งหลังครับ
ให้ช้ำเพราะคนใช่กว่า
เสียงดังกันยับบอกเด้อไอ้สมควรเอ้ยพี่
รู้สึกเริ่มเข้าใจ
เดินมาใกล้ตู้ครับลืมข่าว ครึ่งหลังครับกรุงเทพระยองครับยังนำอยู่ครับโดยหมายเลขสิบเก้าครับ พบทอนเมื่อไหร่จะลงครับ หาหน้าที่สุดท้ายไปเป็นกรรมการซะพบทอน ยิงครับ เสมอนี่ ยิงจุดโทษสามคนนะครับ โอ้ยเบียร์ผู้ใดคือเป็นความแท้ เงินรางวัลเราเบิกได้นะครับทีมไหนจะกินก็เซ็นชื่อไว้นะครับ เพราะว่าใจกล้าหมดไปแล้วครับกับเงินรางวัล กินหมดไปแล้ว ได้เท่าใดกับส่วนไอ้เด้อเอินไอ้ควนเอินไอ้ไอ้วัดไอ้ยันเด้อ ลูกไส้ หลังจากไปเต้นนาหันหมอลำมาแล้ว โอ้ย ลูกชายครับ ทักสิไปทางไหนลูกไส้นี่ สิเป็นนักบอลหรือสิเป็นพระเอกหมอลำพนวายควนวะ <laughs> เอาครับออมรัก ส่งไว้กับน้อง ตุ๊กแม่นบอกกัน ซื้อมายังก่อน มันซื้อมายังวะ แม่นบ่ก็ซื้อตุ๊กกันล่ะบักเจ็กบักฮามึง ลูกนี้ จานมือ เดินสูงแล้วครับสำหรับ พ่อบ้านใจกล้าครับ กรุงเทพครับโอ้ไม่ต้องถ้าไม่อยากพูดถึงว่าจะได้แชมป์เลยครับสำหรับกรุงเทพเนี่ย ผมว่าเมาอีกสามวันครับ โอ้เด้งครับฉอมให้กับออมรัก ออมรักใช้ปากรับบอล แล้วก็แจกปากนิดนึงครับเนื่องจากปากแตก ส่งไปกับหมายเลขยี่สิบ ยี่สิบส่งให้นักเตะพลังดีกี ธรรมดานะครับ ดีกีมันอยู่ที่ สามสี่ ขวดครับมานัทมอส พี่มอส นี่พี่มอสให้มอบเสื้อเป็น โอ้ยลูกนี้ได้ยินแต่เสียงโอ้ยครับลูกนี้ ลูกนี้ใช้ขี้โพกครับดันออกมาครับ ไปครับหมายเลขสิบเก้าผู้ทำประตูขึ้นนำอยู่ตอนนี้แต่ลอดดากมา เอ๊ ยิ้มแบบแง่ๆครับ จานมาสันวา กรรมการก็ยิ้มแบบแง่ๆเหมือนกันครับเอาผมเป่าให้ก็ได้สันวา ส่วนกรรมการฝั่งโน้นรู้สึกว่าตาเริ่มแดงๆครับเนื่องเนื่องจากไม่รู้เป็นไรครับนี่ครับยืนนิ่งเลยครับตอนนี้หลับหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> กรรมการนี่มองกรรมการโอ้มองคำเลยกันครับ สายตานี่จับจ้องที่ลูกบอลครับกรรมการของเรา บอลอยู่ที่มานัทครับส่งมาให้กับหมายเลขสิบเก้า ยิง ไม่ผ่านน้องออฟครับ นี่ก็เพิ่งไปปลูกมันมาครับ เต็มหัวโอ้โอเด้งครับ โอ้ยกองเชียร์จังหวัดกีดอีหยังเนาะ พันห้าครับเอาแล้วครับกูเป้ครับถ้าเกิดเพราะว่าจะกล้าชนะได้นี่ให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยครับหลังจากเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ เพิ่มอีกเป็น สองพัน ครับ โอ้โห นี่ ต้องได้ครับ สองพัน ครับเพราะว่าใจกล้าครับเอาหน่อยครับ โอ้ถ้าชนะนะครับ ถ้าเสมอนี่ไม่ได้นะครับ ยิงเรียบร้อยโอ้ยมอสครับไม่นึกว่าบอลจะมาถึงครับลูกนี้ นี่ครับโอ้เยี่ยมไปเลยนี่ เอาครับ ส่งมาที่ออมลัก ออมลักเอา โอ้ออมลัก โอ้ลูกนี้โอ้สกัดที่ข้อเท้าสมมาตรครับล้มแบบอย่างหล่อครับ เบาๆ ส่งมาครับให้กับอภิวัตรชาวังเย็นครับ นักเตะพลังดีกีครับ มันดีตรงที่ว่ามันกินเหล้าแล้วมันเมาไปไหนไม่ได้นี่นะครับ ที่แถวระยองไม่มีใครรู้จักเขาครับอภิวัตรยิงลูกยิงแมงเม่าครับบินพับพับพับ กองเชียร์ลูกสาวก็ยังกรีดเยี่ยวแตกอยู่ครับตอนนี้ จากสิกรีดเห็นยังพอยิ่งสำนีกับกรีด บอลส่งอยู่ที่โอ้ขาดคล่องเครื่องอย่างสลาวุธครับเนื่องจากห่วงกินเบียร์ครับ เลยยอมเจ็บครับสลาวุธเนื่องจากอยากกินเบียร์มากครับสลาวุธออกมาแล้วครับสลาวุธ เคียงโฮม ตอนนี้ก็ยกดื่ม อภิวัตรชาววังเย็นส่งมาให้กับมอสหลุดเดียวมอสเรียบร้อย เอาละครับเป็น สกอร์เริ่มทิ้งห่างแล้วครับตอนนี้ เปลี่ยนตัวไหมครับทยอยเปลี่ยนตัวแล้วครับตอนนี้โค้ชเติ้ลนี่ไม่รู้มันตื่นหรือยังครับโค้ชเติ้ล ตื่นไปบุ ครูเป้อัดฉีดอีกไหมครับ สามพัน ครับถ้าเกิดพ่อบ้านใจกล้าพลิกกลับมาชนะได้ครับครูเป้ให้อีก สามพัน บาทครับ โอ้โหอัดฉีดปันว่าเล่นเลยครับสำหรับครูเป้เนี่ยเนื่องจากมันจะเป็นไปไม่ได้นะครับเนี่ย <laughs> มันถึงไหนก็เป็นไปไม่ได้ <laughs> ครูเป้อัดฉีดอีกไหมครับ ห้าพัน บาทโอ้โห ยกมือนี่คือแบบไหนเนี่ยห้าพันเดียว พอแล้ว <laughs> บ่ใจดีว่าจังไหนมันก็ชนะไม่ได้ห้าพันไปเลย ไก่ตีตัวเดียวก็ได้แล้วไก่ตีตัวละเป็นแสนบุญนะ ห้าพัน บาทนะครับจากครูเป้นะครับถ้าเกิดพ่อบ้านใจกล้าชนะได้นะครับ <laughs> ห้าพัน บาทครับทยอยเปลี่ยนตัวเลยครับพ่อบ้านใจกล้าเนื่องจากมีลางสังหรณ์แล้วครับว่าจะพ่ายแพ้ ยิง โอ้โหไอ้แยมครับมันยังกรีดอยู่ครับตอนนี้ พวน กรีดจนครอบเสียงมามี่เหรอมึง จังหวะสุดท้ายจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับ พอบ้านใจกล้านี่แม่ขาดจังหวะจบครับ ทำไปดีทุกอย่างครับขาดแต่พบทอนคนเดียวครับที่ยังไม่ลง มอส มอส ลูกนี้โอ้โหยังรักกันอยู่ครับคู่นี้ยังตามมาสะกิดกันล้มอยู่ <laughs> ไปครับ น้องตุ๊กส่งมาให้กับอาทิตย์อาทิตย์ส่งมาให้กับน้องโอเด้ง ยิงที่เท้าขวา โอ้ย มอสมอส โยกลอดดากมาลูกนี้นี่ครับผู้รักษาประตูครับยังอ่านทางได้ครับ เปลี่ยนเลยครับทยอยเปลี่ยนเลยครับ ลางนี่น่าจะไม่มีผลแล้วครับผู้จัดการทีมเจ๊กก็ทยอยเปลี่ยนแล้วครับไม่ได้มีปัญหาครับ เป้าหมายของเราก็ลุล่วงครับ บ้านเราก็ได้เข้ามาชิงกันเองครับ เฉาะมาให้ครับลูกนี้ส่งไปแล้วครับ พบทรครับโอ้ยอดีตนักเตะขอนแก่น เอฟ ซี นะครับนี่ ส่วนมากก็เป็นแบบนี้เลยครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ ช่วงแต่ก่อนหันเลี้ยงไก่ครับเดี๋ยวนี้หันมาเลี้ยงวัวครับสำหรับอาจารย์ปื๊ด เนื่องจากเลี้ยงไก่ไม่รุ่งครับมุ่งทำวัวครับอาจารย์ปื๊ดตอนนี้ โอ้โหไม่รู้ครับนี่วิ่งสปีดแปดครับยังไงกุ๊บเลยครับลูกผู้ใดนั่นนี่ ส่งมาให้กับน้องโอเด้งครับ ขูปึ๊ดโชว์ความเก่าครับ ก็ทยอยกันเปลี่ยนตัวนะครับ หลังจากที่โดนไป สองศูนย์ ครับสำหรับพ่อบ้านใจกล้าครับ นี่ครับ รุ่นเดียวกันนี่ครับมีเล่นนอกเกมครับจานดูหน่อยครับจานเล่นนอกเกมครับสำหรับหมายเลข เกมครับจาน ระหว่างมนัสครับกับภพธรครับมีการนอกเกมกันนิดนึงครับ ดีดไข่หำกันเล่นครับสองคนนี้ แม่เล่นนอกเกมกันครับ นี่หมายเลขยี่สิบครับแม่น้องๆน้องคนนี้เล่นดีครับ ทีแรกนึกว่าเจ้าอันครับ ที่ไหนได้ไม่ใช่ครับป่าต้องอันก็สิเล่นดีนะวะ แต่ลักษณะนี่คล้ายเหลือเกินครับ หมายเลขยี่สิบนี่เหมือนมากครับ ปั๊มบอลเอ้าหลุดเดียวโอ้ยย่องมาได้ตัวนี้ ย่องปุ๊บเตะถิ่มป๊อปหามเอ้ยใครสะบันย่องมันซะ คูเป้เท่าไหร่ เซสตัดแล้วผมว่าแล้วครับคูเป้ เจ้าฟอเปลี่ยนเนาะมันติดทันหมดหรอเวลาเนี่ยนะกรรมการครับคูเป้กำลังจะลงนะครับจะเพิ่งเป่าหมดนะครับอาจารย์ อย่าเพิ่งเป่าเบิร์ดเดอร์ครับให้คูเป้เดี๋ยวลงไป จากน้อยนะคูเป้ลงไปจากน้อยคำหนายังดี ลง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  แม่พี่โอเด้งครับยิงลูกนี้ นี่ครับเราได้เห็นวันลีกนี้เราได้เห็นพี่โอเด้งมาก็ ถือว่าน้องๆก็ มองดูพี่เขาเป็นตัวอย่างครับสำหรับพี่โอเด้งครับ กว่าพี่เขาจะมาถึงจุดจุดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ ระดับผู้รักษาประตูไทยลีกครับ ติดทีมชาติมาแล้วนะครับพี่โอเด้งนี่ เพิ่งคว้าแชมป์มาหมาดๆครับ ช้าง เอฟ เอ ครับครับกับเชียงรายครับ เอาครับ เจ้าเอ็ก เอา เอาครับ พี่สมพรเดินมาน่าจะปวดเยี่ยวนะครับเนี่ย ให้มาซื้อเบียร์ตั้งไกลครับ อยู่ในช่วงท้ายเกมครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศครับ My Home Arena ครั้งที่หนึ่งครับอยู่ที่มอสมนัสปทุมชัยครับ นักเตะอ่างทองยิงลูกนี้ปัดออกไปครับ ก็หมู่บ้านแล้วก็หลายๆคนครับ ก็จะมีสนามดีๆแล้วก็ต่อยอดไปครับ บอลอยู่ที่เจ้าอั้นครับลงมาแล้วครับ เตะแบบแฮนด์บอลให้กับมนัสครับ อาจารย์ก็บอกว่า ผู้รักษาประตูก็รับไปแล้วออมลักออมลัก โอ้โหลูกนี้ออมลัก เออนี่ครับขอโทษกันครับออมลักนี่ก็เดินสายเตะครับอยู่แถวขอนแก่นนั่นแหละครับ อยู่ในนามของชอพญาราชสีห์ครับ ส่งม่วงหวานครับ บอลที่แต่ก่อนบูรราชเคยไปคว้าแชมป์ครับตั้งแต่สมัยโอ้นานนมปีครับ ม่วงหวาน เอฟ เอ ครับม่วงหวานแชมเปี้ยนลีกครับ จานบัต บัต เสือโอเด้ง บอลอยู่ที่ภพธรภพธรใช้ความใหญ่ อาจารย์ก็มองอยู่เวลาครับทดเวลาเท่าไหร่ครับทดเวลาสิบห้านาทีครับ <laughs> แหมกรรมการก็ยิ้มครับผมมันยอกลอยซื่อครับ ครับผม เนื่องจากตอนกลางคืนไม่จะหลับกักนอนครับสุริยันออนเฟซตลอดครับ วันนี้ก็ดีใจครับที่สุริยันมาเตะกับ วี ไอ พี ครับ มาคนเดียวครับสุริยัน สมควรสีกัน หาโตประกบให้ลูกไส้แล้วเนี่ยครับโอ้ยสมควรนี่ผมบอกเลยนะครับสมัยก่อนนี่ มอส ออกไปก่อนครับ เราก็จะมีการมอบถ้วยรางวัลนะครับตามลำดับนะครับ สำหรับ คู่ชิงครับปีนี้ก็ ดีใจครับที่เป็นน้องๆในหมู่บ้านเราเองครับชิงกันเองครับ เป้าหมายก็เป็นไปอย่างที่คิดครับ เราก็อยากให้น้องๆในหมู่บ้านเราเนี่ยนะครับได้แชมป์ปีหน้านี่ ถ้าเกิดสถานการณ์อะไรดีขึ้นครับ รับรองครับปีหน้าสนุกแน่นอนครับ ก็คุยกับอาจารย์บาสไว้แล้วครับปีหน้านี่สนุกแน่นอนครับ อะไรที่ขาดหายเราก็จะ เติมเต็มให้มันเพียบพร้อมมากกว่านี้ครับ ส่วนปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกครับ เอาครับ ฟรีคิกโดยภพธรเป้าหมายอยู่ที่ กำแพงครับ รับรองแน่นอนครับลูกนี้อัดกำแพงแน่นอนสำหรับภพธร เป๊ะว่าแล้วตัว ส่งไปแล้วครับนักเตะญี่ปุ่นครับอาซุจิไควะ ลูกทุ่มก็โง่ๆอีกแล้วสมอง โอ้ลูกทุ่มก็ทุ่มผิดครับ ทุ่มโดยเจ้าโอ๊ตเทมึงลงมาเท หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆแล้วก็พี่ๆในหมู่บ้านเราหน่อยครับแหมขอบคุณครับมิตรภาพที่ดีครับ จบลงไปด้วย ผลสกอร์ สองศูนย์ ครับ สำหรับ น้องๆครับ บอลนักเตะไม่ต้องออกจากสนามนะครับเราก็จะมีการมอบถ้วยเลยครับ เชิญถ้วยครับผม พี่ละถือถ้วยให้พ่อนะลูกมาเร็ว ทำตัวมีประโยชน์เนี่ยเอา ถือเข้าไป วิน วินแดดหรือวินเบียร์
บาทบาท
เออวินเบียร์ครับเอาถือถ้วยเข้าไปให้อาจารย์บัตรนี่ละ คู่ต่อไป ผมมีเห็นว่าอาจารย์ ถือถ้วยถือถ้วยถือถ้วย เชิญถ้วยนะครับ เดี๋ยวผู้ชนะเลิศจะให้พ่อหยัดนะครับบุคคลที่ในตำนานนะครับเป็นมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศให้กับ จาก ถ้าเกิดว่าหมู่บ้านเรานี่สานต่อนี่ ผมกลับมาอยู่บ้านก่อน เดี๋ยวผมจะส่งทุกลีกครับ ไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกครับ ขอน้องๆทั้งสองทีมก็ทำเต็มที่นะครับ แบบสาว เอฟ เอช เอ็ม ครับสองคน จับจูดมากครับ บโลอีโนอีเนอียัง บอกให้เชิญถ้วยก็เชิญถ้วยครับ มอบแต่ถ้วยเงินรางวัลเอากลับบ้านนะครับ <laughs> ที่สองครับ เอาครับ ที่ สองครับบุคคลในตำนานครับ ส่วนคู่ส่วนถ้วยรางวัลชนะเลิศนี่ก็จะให้เป็นพ่อหยัดนะครับ ก็เป็นคุณพ่อ ดีๆนี่เองครับบอกตรงๆครับบุคคลคนนี้กับน้าแอร์นี่ ไปเหนือล่องใต้ครับสมัยก่อนครับ ขี่รถกันเป็นวันๆครับสำหรับสองคนนี้ บ้านใจกล้านะครับ ถ้วยชนะเลิศให้กับกรุงเทพระยองนะครับ บุคคลสองคนนี้เป็นบุคคลที่ อยู่ในตำนานหมู่บ้านเราครับไม่มีใครไม่รู้จักครับ สำหรับลูกพี่ใจแต่ถ้วยแล้วก็ เงินรางวัลห้องก็เสียบใต้กระเป๋าห้องก็กลับบ้าน ขอบคุณสาวสวยนะครับเชิญถ้วยนะครับจ้างมา ได้อีหลีตัวสิตัวเห็นยัง ปัญหาแล้วเนาะเว้ย มันเป็นจ้างมาเล่นๆนั่นนี่ หากหัวคิวกันเหลือสิบเก้าบาท
ครับหนึ่งสอง
ขอบคุณครับพี่สมควรครับ
ครับขอบคุณครับ
เสร็จแล้วก็อย่าลืมเรียกพี่ไปกินเบียร์ด้วยนะครับสำหรับพ่อบ้านใจกล้านะครับ เราก็ถ่ายรูปก็ได้ครับ สำหรับ เอ้ยรางวัลชนะเลิศครับ ทีมที่ไม่น่าจะมาได้ น้ำตาผมสีไหลครับเป็นทีม สำหรับ เชียร์ครับเราฟรีสไตล์นะครับ ครับ ได้รับถ้วยจากบุคคลสำคัญครับพ่อหยัดครับ พ่อหยัดนี่นานๆแกจะออกมาครับเนื่องจากช่วงนี้แกจะเป็นคนชอบปั่นครับไม่ใช่ปั่นอะไรครับปั่นจักรยานครับ
หนึ่งสอง
เชียร์สามารถเข้ามาถ่ายได้นะครับกองเชียร์นะครับเราไม่เสีย ค่าอะไรนะครับสำหรับแชมป์ กรุงเทพครับประเทศระยองครับ จุดพลุตุ่มตามตุ่มตามโอ้ยกูละเงิน <laughs> ปีหน้าครับฟ้าใหม่ครับ ครับ ปีปีหน้าลองครับ เราจะ ปีนี้นี่โอ้ยน้ำก็ว่าได้เรียนครับอย่าลืมที่สัญญากันไว้นะครับสำหรับพ่อบ้านใจกล้านะครับ สระน้ำนะครับผมรอท่านอยู่นะครับ เนื่องจากคุณพ่ายแพ้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับกรุงเทพปตทระยองครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ เลี้ยงฉลองกัน อยู่ที่บ้านนะครับอย่าไปหาขี่รถขี่ลาที่ไหนนะครับ กินที่บ้านครับกินเต็มที่ครับ ครับ เมาแล้วก็นอนแค่นั้นครับส่วนรางวัลยอดเยี่ยมครับอาจารย์บาส รางวัลนักเตะยอดเยี่ยม สลาวุธอยู่ไหม สลาวุธไม่ให้นะครับให้เมียสลาวุธ ให้แฟนสลาวุธแทนนะครับเนื่องจากสลาวุธใส่ไม่ได้ ขอบคุณสลาวุธนะครับ กันไปแล้วนะครับ สลาวุธคุณได้รางวัลดาวซันโวเหรอ โอ้น้ำตากูสิไหลยางกับยังยากยังเนี่ยดาวซันโวอยู่ โอ้ยน้ำตากูสิไหล เอาครับสลาวุธครับ น้องมอสครับมอสกลับหรือยังครับมอสมามอบเสื้อให้กับเพื่อนหน่อยครับ มาครับมาพาลูกมาครับ เสื้อจากพี่มอสครับนักเตะอ่างทอง เอฟ ซี ครับ นี่ก็เป็น ผลผลิตครับเป็นละลูกเขยบ้านโคกกล่องเองครับ บอลอบตปีนี้ก็ซื้อตัวมาอยู่บ้านเราเองครับ อ่าถอยถอยถอยก่อนครับป้ายยืมป้ายนะครับ ยืมยืมป้ายนะยืมป้ายนะให้เขาท้ายรูปนะ เอามาครับมอสมอสมอสกับสลาวุธครับมอบมอบเสื้อก่อนครับ สนามเราใช้ต่อถึงสามทุ่มนะครับ โอ้ยปัดกูเหลือเงินมึง เอารอก่อนครับ รางวัลนักเตะยอดเยี่ยม ให้ใครครับอาจารย์บาส เสือโอเด้งไหม เอาไอ ฮะ เบอร์ยี่สิบ ผู้ใดวะ ไอ้ดิ เสือตัวผ่านของโอเด้งกลับแล้วบ่ กลับแล้วอ่าโอเด้งกลับแล้วครับไม่เป็นไรครับน้องมี ภารกิจนะครับเอ่อเดี๋ยวครับผมขอให้นักยอดเยี่ยมเอาท้ายแล้วก็จบนะครับคู่นี้ ไม่ได้เตะน้องเขาก็ท้ายดีแท้ โอ้จ้าจ้า